รถติดที่หน้าศาลแม่ฮันนี่ สองข้างทางยาวยืด ตามกระแส แม่ฮันนี่ศรีอิสาน และสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋ง โอ้ย คนหลายคักอีพอเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิมีหม่องจอดรถน้อเฒ่าแก่
บ่มี
เมืองนะครับ คนหลายขนาด บ่มีหม่องจอดรถ บรรยากาศที่ศาลแม่ฮันนี่ ศรีอิสาน มื้อนี้มหาชน คนหลายขนาด หม่อง จอดรถฮอดบ่มีนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ทันฮอดบ่ายโมง แต่ว่าคนเต็มแล้วนะครับ เมืองคนที่มามื้อนี้นี่ก็ประมาณเลื่อนหมื่นนะครับหมื่นขึ้น เพราะว่าเฉพาะตรงลานตรงนี้ตรงทุ่งนา ตรงเกาะกลางถนน หม่องจอดรถฝั่งซ้ายฝั่งขวา รถนี่พันคันน่าจะถึง จากการสังเกตการเมืองนะครับ ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอิสาน ตอนนี้นี่ น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันมา ผู้คนก็มารอมาคอยมาท่า แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง ยังเดินทางมาบ่ทันฮอดณที่ศาลแม่ฮันนี่ คนก็หลายขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ทำการแสดง ลำแก้บนอยู่ที่วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเสร็จจากพุ่นเพิ่นจั่งสิเดินทางมาณจุดนี้นะครับ ผู้คนก็รอคอยรอท่า คนเป็นจำนวนหลาย มาให้กำลังใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งก็เป็น ลูกในบ้านหวานในสวน เป็นคนศรีสะเกษบ้านเฮานะครับ บรรยากาศหน้าศาลแม่ฮันนี่คนยังหลาย คนหลายขนาดนะครับมื้อนี้ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงที่หน้าศาลแม่ฮันนี่ศรีอิสาน
ครับนี่เลยเข็มกมลชัยครับลูกเข็มครับสวัสดีครับ พี่น้องรู้จักเข็มกมลชัยบ่ เออบ่กันเลี้ยวไป <laughs> พี่น้องฮู้จักสร้างไส้บ่ เออบ่กันเลี้ยวไป <laughs> ปากเพื่อเฮาคนบ่ฮู้จัก 118บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นำทีมโดยหนุ่มโจผู้บริหารบ้านโก้ หมายเลขโทรศัพท์ 0619393915 สนับสนุน โดยกาแฟเสดิร์ด กาแฟสมุนไพร 29 ชนิด ร่วมกับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เอามาเกียบก่อนพี่น้อง
โอ้ยคน ล้นหลามนะครับมื้อนี้ คนหลายขนาด แห่งสายแห่งหลาย บ่มีหมองสียางนะครับ
ขอบคุณพี่น้องนะครับหนาเวทีหนารถแห่ มาจาก ที่งานสาวหน่อยที่บ้านแพง พี่น้องที่เขามาหลายผู้หลายคน แต่ว่าเปิดหัวก่อนกับเอฟกมลชัยจากน้องลูกอามันนี่ พี่น้อง ศิลปินคู่แรกครับผมพี่น้องทักทาย
เมืองเนื้อครับพี่น้องคืนมหาชน นี่แหละหมอลำขวัญใจมหาชนของแท้ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้พระอาจารย์เพิ่นสิมาเซ็นสัญญานะครับ มาเซ็นสัญญาคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอท่านพออาสออยู่นะครับ อาสอพอท่านมาฮอด เสียเหน่งน้ำไส้กับมานะครับ คนหลายโพดนะครับ มาลำมาเหลือ เหน่งน้ำไส้ลูกอีสาน เจ้าของช่อง YouTube เหน่งน้ำไส้ลูกอีสาน เมื่อนี้ก็มาทำสารคดีคือกันนะครับ <laughs> คนหลายแห้ง บ่สามารถไลฟ์สดในเมืองใดเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตพอดีนะครับ ฮะ น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันมา ขาก่อนบ่ทันมาฮอด ฮะ โอ้มิตรภาพนะครับมาจากวัดสังกะแพงใหญ่ สิมาเมืองน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมืองที่ล่ะ ไปนาหารไหมมิตร มิตร คือว่าไปนาหาร เอ้ยถึงใจมิตรภาพขนาด มาจากไหนบุนี่ โอ้ใจรักอีหลี ผู้บ่าวมิตรภาพเฮา
ไปเป็นหลายหมอง
เอาหมู่บ้านไปเป็นลูกไผ่หมู่บ้านนี่ไปเป็นลูกไผ่โคราช
ขออนุญาตเบรกกันข้าวครับผมพี่น้องนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เขาสู่ช่วงพิธีก่อนสักครู่นะครับตอนนี้บอสโจเป็นมาถ่ายอยู่ด้านหน้าศาลแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งไม้ไปหน้าศาลเข้าหนึ่งนะครับผมใส่มาเร็วกว่าจะเข้า
อาจจะ
มีมาอยู่ติ
คือบ่เอิญไปขี่น้ำแน่